ปังปิ้งครับ ปังปิ้ง อันนี้มีที่ประจำขายไหมครับ
ที่ปทุม
โอ้ สูตรเด็ด สูตรเด็ด สูตรเด็ด
โคตรปังสาขาปทุม
อ๋อ ขนมปังสูตรปทุมครับ แต่วันนี้
อยู่ปทุมนี่ขายทุกวันเนี่ย
อ๋อ โอเค วันนี้คือถวายที่โบสถ์ น่า นี่ครับ โอ้โห น่ากิน ช็อกโก้
กินไหม โอ้ย
นี่ครับ
นี่มาช้าไปได้ไม่งานได้กินเอาไม้ด้วยนะ
ทุกคนแฮปปี้
บอกป้าส้มนี่ ป้าส้มนี่วันเกิด
ไก่หยองพริกเผา อันนี้
ครับ อร่อย อร่อย
มันจะมีแบบเกือบ 10 กว่าหน้า
อ๋อ นี่คือทาเนยสดไว้ เดี๋ยวไปย่าง อันนี้ที่ยังไม่ย่างนะครับ นี่ที่ย่างแล้วก็สีสวยนะ
คนที่ไร่นี่มารอที่ร้านเลย
<laughs>